ตัวเลขเมื่อวานนี่ไปไปกาฬสินธุ์นะครับ ไปขึ้นศาลปู่ขาวบ่
ค่ะ แม่นค่ะ ไปขึ้นศาลปู่ขาวแล้วก็อันเรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ
เรียบร้อยชื่อยังชื่อแนวแล้ว
ค่ะกันเลย
แล้วตัวเลยดี
ค่ะเลยได้กลับมาก็มีตัวเลขฝากเนาะค่ะ
ครับผม
เอ่องวดที่แล้วก็เสียดายเนาะค่ะค่าแต่ไปเฮ็ดศาลก็เลยบ่ได้เอ่อโค้งสุดท้ายนำเนาะค่ะ
ครับ
อันอันนี้คือโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเอ่อคือเพิ่นบอกว่าเลขนะมันเปลี่ยนแปลงแล้วเด้อเพิ่นก็
ครับ ครับ
เขียนแบบป้ายใหญ่ๆเลย อันนี้กระดาษแม่ครูมันน้อยเนาะค่ะ เพิ่นเขียนเลขสามแล้วก็วงที่เลขสามตัววงนี่บ่เป็นแบบลี่ๆจังซี่ดอกค่ะ จะวงงามเลยวงอย่างสวย ตรงนี้จะบ่มีหยังจะเป็นโล่งๆแล้วมาเขียนเก้าเจ็ดไว้พี่เนาะค่ะ แล้วก่อนเพิ่นสิไป เพิ่นก็บอกว่า ผู้ใดซื้อรถใหม่รถเอาเด้อเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เอ่อแม่ครูก็เพิ่งตื่นใหม่ๆก็ฟ้าวมาเฮ็ดให้อ่ะ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะค่ะก็เลยว่าถ้ารถก็สิเป็นสองแต่ว่าปกติถ้าปูวงมันจะเป็นตัวเด่นเนาะค่ะ มันจะเป็นตัวเด่นแม่ครูก็บอกทุกคนว่าซอยตีซอยซอยกันตีเนาะค่ะเพราะว่าเลขของปูดำเป็นเลขส่งเนาะค่ะ แล้วก็เลขปริศนาพร้อม ถ้าผู้ใดตีปริศนาของปูดำออก รับรองบ่พลาดจักงวดค่ะอย่างงวดที่แล้วแม่ครูก็ได้คือกันค่ะ คือสามศูนย์นี่ล่ะค่ะ ตัวตัวได้ตัวสามศูนย์นี่ค่ะ แล้วก็เอ่องวดนี้เนาะค่ะ อันนี้คือเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะก็มี เอฟ ซี หลายๆคนได้ตัวนี้อยู่เพราะว่าผู้ผู้ใดซื้อรถใหม่มากกะกะกะให้รถเอาเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ถือทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัวเนาะค่ะอ่ามันศูนย์แปดจังสี่เพิ่นก็ได้คือกัน เพราะว่าเพิ่นลดเลขหนึ่งเนาะค่ะเอ่องวดนี้เนาะค่ะเลขหลักเนาะค่ะเลขหลักเอ่อของปูดำเนาะค่ะก็อยู่สี่แปดห้าเก้าเนาะค่ะเลขหลักของปูดำเนาะค่ะเอ่อตัดอยู่ที่สี่เนาะค่ะตัดอยู่ที่สี่เพิ่นบอกเนาะค่ะก็ยังเป็นเลขสี่อยู่คือเก่าเนาะค่ะถ้าแม่ครูจำบ่ผิดเลขสี่จะเป็นงวดที่สามเนาะค่ะเป็นงวดที่สามสำหรับเอ่อเลขสี่ที่เพิ่นตัดออกเนาะค่ะงวดนี้จะเป็นงวดที่ที่สามค่ะเอ่อเลขสามตัวเนาะค่ะเลขเลขสามตัวก็จะเป็นสามเก้าสองนะคะห้าอยู่ข้างบนก็เป็นสี่ตัวเนาะค่ะเลขสี่ตัวของเพิ่นเพิ่นวงอยู่ที่สามเก้าสองเนาะค่ะงวดนี้ปูให้เด่นอยู่ที่เก้าเพิ่นว่าเก้างามที่สุดเพิ่นว่าจังสี่เนาะค่ะอันนี้คือเอ่อเฮาทำพิธีมือมือขึ้นศาลปูขาวเนาะค่ะแต่ว่าเอ่อในมือนั้นมันเอ่อมีหลายๆเรื่องเนาะค่ะเฮาบ่สามารถเอ่อไลฟ์สดให้เบิ่งตอนที่ปูเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะอันนี้คือเอ่อเลขเลขของปูดำเนาะค่ะเฮาวิ่นเอาเลยนะคะแล้วก็ยึดติดตัววงเด้อค่ะจะยึดติดตัววงเฮาสามารถจับคู่เล่นได้เนาะค่ะจะเป็นห้าสามก็ได้เนาะค่ะเก้าสามก็ได้เก้าสองก็ได้เนาะค่ะลองลองเอ่อ จับมึงเนาะค่ะอันนี้คือเอ่อเลขของเอ่อปู่ดำเนาะค่ะเอ่อลาแม่คู่กะ มีเอ่อมีบ้านเลขที่ของปูปูขาวเอ่อมาให้นำเนาะค่ะ อันนี้บ้านเลขที่ของปูขาวเนาะค่ะซึ่งเป็นเลขส่งคือกันเนาะค่ะซึ่งเป็นเลขส่งคือกันแม่คู่เป็นผู้ส่งคือเก่าเนาะค่ะแล้วก็เอ่อปูขาวเพิ่นได้บอกเนาะค่ะแล้วเฮาก็แต่งขันคือเก่าล่ะค่ะแต่งขันคือเก่าปู แต่ว่าตอนกลางคืนปูได้มาบอกเอ่อแม่ครู่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นจะบ้านเลขที่นี่แต่บังเอิญมันเป็นการเป็นงานเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเป่าปลุกแม่ครู่ก็เลยเห็นตะเลขสามเนาะค่ะเลยเลยบ่ไอ้นี่แต่บ่พ่อเพิ่นจัดขันออกมา เลขเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นอยู่ที่ บ้านเลขที่เจ็ดสิบทับเก้าเก้าสามเนาะค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบสามเนาะค่ะบ้านเลขที่ของปูขาวเนาะค่ะลองเอ่อเอาไป จัดหาลอตเตอรี่มึงเนาะค่ะเพื่อได้สามตัวไทยสามตัวหนาเนาะค่ะลองเอ่อจับมึงเนาะค่ะสำหรับ เอ่อเลขศาลปู่ขาวนะคะเพิ่นขึ้นบ้านใหม่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะก็ติดตามให้ไว้จนถึงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่า เลขของปู่ดำหนึ่งเป็นเลขทรงสองเพิ่นจะให้ปริศนาเนาะค่ะซึ่ง เลขปริศนานี่เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ตอนใดเนาะค่ะมี เอฟ ซี หลายๆคนโทรมาถามแม่ครูว่า เลขปริศนาปู่ได้หรือยังจังซี่เนาะค่ะ เอ่อแม่ครูบ่สามารถบอกได้เนาะค่ะจนกว่าเพิ่นจะมาบางครั้งเพิ่นก็มาจนมื้อสุดท้ายเลยคือจังหวัดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็โชว์ขึ้นให้เมืองเนาะค่ะเพิ่นจะยกยกเอ่อป้ายขึ้นแบบนี้แหละค่ะ นี่เด้อเพิ่นว่าเอ่อเลขเลขของปู่ดำเปลี่ยนแล้วเด้อเพิ่นบอกเนาะค่ะ ซึ่งมีงวดนี้งวดแรกเนาะค่ะงวดที่ได้สามศูนย์เป็นงวดแรกที่เพิ่นเปลี่ยนเบิดเลยเนาะค่ะแล้วก็ให้เม็ดเดียวคือสามศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสามแปดเนาะค่ะเอ่อของของงวดวังหันนี่ค่ะก็คือหนึ่งสามแปดมันจะยึดยึดอยู่เลขหลักของเพิ่นคือสามกับแปดเนาะค่ะอ๋อแม่ครูจะบอกอยู่เสมอเลขปูดำเลขสี่ตัวนี่เนาะค่ะ เลขสี่ตัวนี่ สามตัวมาสองตัวแน่นอนเนาะค่ะงวดที่แล้วกะเข่าสองตัวคือเก่าเนาะค่ะเลขหลักของเพิ่นละตัวตัดก็ตัดอยู่เนาะค่ะเอ่อรอบที่แล้วนี่ก็คือตัดอยู่ รอบนี้ก็คือกันก็ยังเป็นสีอยู่เนาะค่ะสีคือเก่าเนาะค่ะแล้วเข้ามาเมืองว่ารอบนี้เอ่อเลขสามตัวของเพิ่นจะมาสองตัวอีกบอ เลขสี่จะตัดอยู่บอเนาะค่ะและเลขสี่ตัวนี่ ตัวใดคู่ใดจะมาหรือว่าจะหลุดเบิดหรือว่าจะได้ตัวใหม่เนาะค่ะแต่เลขสองตัวยังบ่ทันได้ได้เนาะค่ะซึ่งแม่ครูอาจจะติดธุระเรื่องศาลปู่ขาวอยู่เนาะค่ะจริงๆแล้วเราน่าจะได้ส่งเอาเลขสองตัวในวันนี้ด้วยซ้ำเนาะค่ะแต่บังเอิญแม่ครูค่อนข้างยุ่งเนาะค่ะเพราะว่าเป็นแม่งานมันก็เลยเลยต้องเลื่อนไปเนาะค่ะเดี๋ยวถ้าได้แล้วก็สิบอกทุกๆท่านทุกๆช่องเนาะค่ะไปไปบอกอีกเนาะค่ะก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะเลขของปู่ดำเนาะค่ะก็ก็ยังอยากบอกอยู่คือเก่านะคะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะอย่าพลาดเนาะค่ะอย่าพลาดเพราะว่าเอ่อถ้าเพิ่นให้แล้วเนาะค่ะค่ะเพิ่นให้เพิ่นเปลี่ยนแปลงอีหยังเฮาสิได้รับรู้รับฟังนำกันเนาะค่ะว่าเอ่อตัวไหนเปลี่ยนแปลงตัวไหนที่มันเป็นเลขปริศนาเนาะค่ะมันถึงจะบ่ได้พลาดบ่แม่นว่าแม่ครูเอ่อเลขออกแล้วค่อยมาตีบ่แม่นนะคะพวกแม่ครูนี่ก็ได้เนาะค่ะแม่ครูก็ได้ เอฟ ซี ของแม่ครูก็ได้สำหรับคนที่เอ่อเอาโค้งสุดท้ายได้เนาะค่ะเอาโค้งสุดท้ายได้คือมึงจนถึงโค้งสุดท้ายหลายๆคนเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศ เอฟ ซี ที่อยู่เอ่อภาคใต้ภาคเหนือจังสี่เนาะค่ะก็หลายๆคนก็บ่พลาดเนาะค่ะเอ่อก็ได้เทิงสองตัวล่างสองตัวบนเนาะค่ะแล้วก็ได้สามตัวอีกเนาะค่ะบางคนก็ได้ตัวตรงเลยสามตัวเนาะค่ะเอ่อเลขของปู่ดำเลขปริศนาส่วนมากจะเข้าและเลขของปู่ดำส่วนมากจะให้เอ่อปริศนาเล็กๆแต่ว่าค่อนข้างก็จะตียากอยู่เนาะค่ะก็แต่ว่าส่วนมากก็สิให้ง่ายๆก็คือเอ่อขึ้นรถลงรถอยู่จังซี่ล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นจะบ่ไปไกลกว่านี้เนาะค่ะถ้าขนาดเพิ่นเว้าง่ายๆจังซี่เฮายังตียากอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็สิให้ประมาณนี้ค่ะเลขปริศนาของเพิ่นค่ะอันนี้ที่เพิ่นให้มางวดนี้เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางให้แม่ครูเป็นเพียงแนวทางให้ค่ะชอบก็กัดจัดนะคะคัดกะผ่านเด้อใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
อืมว่าเพิ่นอ่าสองตัวนี่ยังบ่ได้เนาะจับคู่สองตัวยังบ่ได้
แม่นค่ะ ค่ะ
อืมแต่ว่าการไอ้ยกบ้านเลขที่ให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ
ค่ะอันนี้บ้านเลขที่ของปู่ขาวค่ะ
ที่ที่ไปทำพิธีมาว่านนี่เนาะ
แมนค่ะอ๋อเลขบ้านบ้านเลขที่ปู่เนาะค่ะแล้วก็
โอ้ต้อง ต้องส่งเอา
ค่ะส่งเอาคือกันแล้วก็ปู่เพิ่นก็ให้มาแบบนี้เนาะค่ะซึ่งบ่แม่นปู่ดำให้เด้อค่ะปู่ขาวเนาะค่ะปู่ขาวเพิ่นให้แบบนี้เพิ่นว่าบ้านเลขที่ของปู่เป็นแบบนี้เด้อแล้วเฮาก็เลยไปเมืองในขันเนาะค่ะอ๋อมันเลยมันมันค่อนข้างยุ่งเนาะค่ะงานก็ค่อนข้างเยอะก็เลยบ่ได้จดหมายเลขธนบัตรมาให้ดูเนาะค่ะซึ่งตรงกันเลยเด้อค่ะหมายเลขธนบัตรก็ตรงกันอยู่เนาะค่ะแต่ว่าแม่ครูบ่ได้จดคือเก่าเนาะค่ะบ่ได้จดไว้คือเก่าเนาะค่ะก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ ครับ อื ม ครับ
บ้านเลขที่ของปู่ขาวนะคะ ขึ้นบ้านใหม่วันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ
อันบัดนี้มื้อใดค่อยสิได้สองตัวแม่ครู
แม่ครูขอเวลาสักสองสามมื้อเนาะค่ะ อีกประมาณสองสามมื้อคิดว่าคงทันอยู่ค่ะ
สอง อีกจักสองสามมื้อเนาะครับเนาะ
ค่ะ อีกสักสองสามมื้อค่ะ
อีกสักสองสามวันจะได้จะได้ผลสรุปของเลขสองตัวว่าสิมีตัวใดเนาะ
ค่ะ เอ่อแม่ครูก็ลืมบัตรอีกช็อตหนึ่งเนาะ ปูว่าซื้อเลยว่าต้องถ่า
ซื้อบ่ต้องท่า
แปดห้าค่ะ
แปดห้า
ค่ะแปดห้าซื้อเลยไม่ต้องรอเนาะค่ะ อันนี้แม่ก็ลืมเนาะค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งเออมันก็งานหลายเนาะค่ะ
ครับครับ
ก็เลยลืมเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหา ก็ได้ได้ไปหลายคนแล้วเนาะค่ะก็ซื้อตัวแม่ครูเองแม่ครูก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเนาะค่ะแปดห้านี่
ครับ อืม
เพิ่นว่าซื้อบ่ต้องทาตัวนี้บ่ต้องทาเดี๋ยวมันสิซื้อบ่ได้
ครับ
แม่ครูเองไปแล้วเนาะค่ะ
บัดนี้เลขสองตัวนี่ที่ต้องส่งเอาบ่ฮึฮึสิเป็นลักษณะใดครับ
กะส่งคือเก่าค่ะ
ส่งคือเก่า
เลขของปู่ดำเป็นเลขทรงทุกครั้งเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอ่อครั้งที่ที่จะเป็นสองตัวนี้ แม่ครูส่วนมากจะบ่ได้ทายถ้ำให้มึงเพราะว่า
ครับ
เอ่อสองตัวนี้ค่อนข้างใส่สมาธิกว่าทุกครั้งจังซี่เห็นไหมคะ
อืม บัดนี้ส่วนตัวแม่ครูนี่เลขในในชุดนี้นะความเห็นส่วนตัวนะส่วนตัวแม่ครูนี่มักตัวใดบัดนี้เอาเลข
ค่ะ แม่ครู
เลขบ่ว่าสิเป็นเลขหลักแล้วก็เลขเพิ่นให้มาชุดนี้
ถ้าถ้าเลขลักคือจังเพิ่นบอกนะคะแปดห้าแต่ว่าเอ่อเลขสองตัวแม่ครูมักสองเก้าค่ะเก้าสองสองเก้าค่ะ
โอ้ โอ้เลขสองตัวแม่ครูมักสองเก้าเด้อ เอฟ ซีเด้ออ่า
ค่ะ จะมัก
ครับ
มักเป็นชีวิตจิตใจเลยเนาะค่ะ
สองตัวชอบสองเก้าเก้าสองนะครับส่วนเป็นเลขหลักนี่นะครับมักแปดห้าห้าแปด
ค่ะ แมนค่ะ
ครับผม
เพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่าเก่ามันมาแห้งเหมือนไหมค่ะ ก็เลยมักตัวนี้เนาะค่ะ
อืม ครับผม
ตัวรองแม่ครู่ก็จะมักเอ่อเก้าสามค่ะ
ครับผม
ก็จะเอาเก้าน้ำหนาเนาะค่ะแม่ครู่จะเอาเก้าน้ำหนาแต่แต่แม่ครู่ก็จะไปกลับคือเก่าอ่ะล่ะค่ะ
ผม ครับผม
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าชัดเจนเนาะคลิปคลิปนี้อ่ารายละเอียดทั้งเบิดสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้เนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ มีอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ
ครับ อืมครับอ่ะ
บ่มีหยังลืมแล้วบอกเบิดล่ะค่ะ
บ่ลืมนะเนาะแม่ครูเนาะ
ก็คือสิเห็นกันเนาะครับ แม่ร่างทรงปู่ดำเพิ่นก็ให้มาแล้วครับส่วนตัวเลขนะครับ มีปากกากระจดไว้นะครับเป็นเพียงแนวทางครับพงษ์พารวยได้มานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกันก็กราบขอบบุญขอบคุณนะครับที่เขามาติดตามช่องพงษ์พารวยครับก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆตัวหน้าตัวตากันเด้อครับกับสวัสดีครับ